กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ผมจะมาจะมานำเสนอเรื่องเครื่องวัดปริมาณฝุ่นละออง อุณหภูมิ และความกดอากาศโดยใช้WIFI
ที่มาและความสำคัญนะครับ ปัจจุบันมลพิษในประเทศไทยนับว่าเป็นปัญหาที่มีความสำคัญ และทวีความรุนแรงมากขึ้น เนื่องจากวิถีการดำรงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปและการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ต้องเพิ่มการผลิต เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนทำให้ต้องมีการเร่งใช้งานใช้พลังงานและทรัพยากรเพิ่มมากขึ้น ทั้งในด้านอุตสาหกรรม การคมนาคม และการเกษตรกรรม เป็นต้น ซึ่งผลจากการเร่งผลิตทำทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรมและร่อยหรอลง ในขณะเดียวกันส่งผลให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น เอ่อหมอกควันถือว่าเป็นมลพิษทางอากาศอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุ แต่ในภาคใต้ของบ้านเรานะประเทศไทยส่วนใหญ่ หมอกควันจะเกิดจากการมาการคมนาคม การท่องเที่ยวอุตสาหกรรมและไฟป่าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งซึ่งส่งผลต่อสุขภาพการท่องเที่ยวและการคมนาคมของประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่แถวบ้านเรามากขึ้นเรื่อยๆนะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะ เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างระบบบันทึกปริมาณฝุ่นละอองและสภาพอากาศสองเพื่อศึกษาระบบการวัดปริมาณฝุ่นละอองและสภาพอากาศผ่านเว็บไซต์ ผ่าน ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ผ่าน ไลน์ Notify สามครับ เพื่อสร้างเครื่องวัดปริมาณฝุ่นละอองและสภาพอากาศนะ
ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อให้ทราบถึงปริมาณฝุ่นละอองในบริเวณที่ต้องการวัดนะครับ สอง ลดการใช้ทรัพยากรด้านบุคคลในการตรวจสอบปริมาณฝุ่น สาม ได้รับข้อมูลปริมาณฝุ่นละอองที่สามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ และใช้ในการหาแนวทางป้องกันได้นะครับ ขอบเขตการทำโครงการ หนึ่ง เครื่องวัดปริมาณฝุ่นละออง อุณหภูมิ และความกดอากาศ สามารถตรวจวัดปริมาณฝุ่นละอองขนาด หนึ่ง ไมครอน ขนาด สองจุดห้า ไมครอน และขนาด สิบ ไมครอน และสภาพอากาศได้ครับ สอง สามารถส่งข้อมูลผ่านเครือข่าย WIFI ผ่านเครือข่ายด้วย WIFI ไปยังคลาวด์ได้ครับ สาม สามารถแสดงผลแจ้งเตือนข้อมูลและบันทึกข้อมูลมาในรูปแบบ Lync ไลน์ Notify และ Google Sheet ได้ อุปกรณ์ครับหนึ่ง Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก คุณสมบัติ หนึ่ง สามารถเชื่อมต่อกับ WIFI ได้โดยไม่ต้องติดตั้งโมดูล WIFI เพิ่มเติม สอง สามารถเขียนและอัปโหลดโปรแกรมลงบอร์ดด้วยโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ผ่านสาย ยู เอส บี แบบเดียวกับที่ใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้ สาม สามารถปล่อย Hotspot WIFI และสามารถสร้างเครือข่าย WIFI เองได้ สี่ ราคาถูกมาก บี เอ็ม พี หนึ่งแปดศูนย์ คุณสมบัติ หนึ่ง สื่อสารส่งข้อมูลแบบ ไอ ทู ซี สอง ใช้ไฟเลี้ยง หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดหก โวลต์ สาม วัดอุณหภูมิได้ในช่วง ศูนย์ถึง หกสิบห้า องศาเซลเซียส สี่ ความแม่นยำบวกลบ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส พี เอ็ม เอส ห้าศูนย์ศูนย์สาม คุณสมบัติ หนึ่ง มีหน่วยวัดเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สอง ตรวจจับฝุ่นได้ต่ำสุด ศูนย์จุดสาม ไมครอน สาม มีขนาด ห้าสิบคูณสามสิบแปดคูณยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร สี่ มีเวลาตอบสนองน้อยกว่า สิบ วินาที
การออกแบบฮาร์ดแวร์นะครับเอ่อการต่อเซ็นเซอร์ พี เอ็ม เอส ห้าศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ในชิ้นแรกเอ่อ วี ซี ซี คือสายดำมีขนาด สามจุดสาม โวลต์นะครับ สายกาวจะมีเป็นเส้นสีขาว แล้วก็สาย อาร์ เอ็กซ์ จะเป็นสีเทา สาย ที เอ็กซ์ จะเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนอีกกล่องสาย วี ซี ซี จะเป็นสีดำ สามจุดสาม โวลต์ สายกาวจะเป็นสีขาว ส่วนสาย อาร์ เอ็กซ์ จะเป็นสีม่วง ส่วนสาย ที เอ็กซ์ จะเป็นสีเทานะครับ แต่ว่าถ้าต่อลงบอร์ดให้สลับขา อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ ครับ การต่อเซ็นเซอร์ บี เอ็ม พี หนึ่งแปดศูนย์ กล่องแรกใช้สายอ่า วี ไอ เอ็น นะครับ จะเป็นสายสีน้ำตาล มีขนาด สามจุดสาม โวลต์ สายกาวจะเป็นสีแดงนะครับ สาย เอส ซี แอล จะเป็นสีส้ม ส่วนสาย เอส ดี เอ จะเป็นสีเหลือง กล่องที่สองนะครับเอ่อ วี ไอ เอ็น จะเป็นสายสีดำ สามจุดสาม โวลต์ สายกาวจะเป็นสายสีน้ำตาล สาย เอส ซี แอล จะเป็นสีแดง ส่วนสาย เอส ดี เอ จะเป็นสีส้มนะครับ ส่วนการจอเอ้ยการต่อจอ แอล ซี ดี ครับ กล่องแรกสายกาวจะเป็นสายสีน้ำตาล สาย วี ซี ซี จะเป็นสีดำ มีขนาด ห้า โวลต์นะสาย เอส ดี เอ จะเป็นสีขาว ส่วนสาย เอส ซี แอล จะเป็นสีเทา อีกกล่องนะ สายกาวจะเป็นสีขาว ส่วน วี ซี ซี จะเป็นขนาด ห้า โวลต์ สายอ่า เอส ดี เอ จะมีสายสีน้ำตาล เอส ซี แอล จะเป็นสายสีแดงครับ หลักการทำงานของระบบบันทึกฝุ่นละออง ความกดอากาศและอุณหภูมิผ่าน WIFI นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ พี เอ็ม เอส ห้าศูนย์ศูนย์สาม บี เอ็ม พี หนึ่งแปดศูนย์ Node เอ็ม ซี ยู ทั้งสองกล่องนะฮะก็มีจอ แอล อี ดี ไอ แอล ซี ดี อะ ซึ่งจะจากเซ็นเซอร์ พี เอ็ม เอส ห้าศูนย์ศูนย์สาม และเซ็นเซอร์ บี เอ็ม พี หนึ่งแปดศูนย์ ของแต่ละเครื่องต่อกับ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก จะต้องเขียนโค้ดลงใน Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ เพื่อเชื่อมต่อ WIFI ที่กำหนด และเขียนโค้ดเพื่อเชื่อมต่อเพื่อให้แสดงผลผ่าน ไลน์ Notify ผ่าน Google Sheet และผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ โดยการใส่โทเค็นของแต่ละโปรแกรมหรือของแต่ละตัว ไปยังโปรแกรม Arduino แล้วอัปโหลดลงบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ครับ เอ่อแผนผังการทำงานของ Arduino ในการติดต่อเซ็นเซอร์และส่งข้อมูลไปยัง Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ จะเริ่มต้นแล้วก็มาติดตั้ง เอ่อ พี เอ็ม เอส ห้าศูนย์ศูนย์สาม และเซ็นเซอร์ บี เอ็ม พี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะส่งต่อไปยัง Data รับค่าฝุ่นเซ็นเซอร์ พี เอ็ม และ เอ่อ พี เอ็ม เอส และ บี เอ็ม พี หนึ่งแปดศูนย์ ครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังการคัดแยกค่าฝุ่น อุณหภูมิ และค่าความกดอากาศครับ แล้วก็ส่งมายัง ส่งข้อมูลไปที่ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ส่งมาประมวลแล้วก็ถ้าว่าไม่ผ่านก็กลับไปที่เซ็นเซอร์ใหม่ จนกว่าจะผ่านแล้วก็มาจบการทำงานนะครับเอ่อแผนผังการทำงานของ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก ครับ ในการรับข้อมูลจาก Arduino แล้วส่งต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ คือเริ่มต้นแล้วก็ส่งต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ Blynk แล้วก็ส่งต่อไปยัง Data เอ่อเพื่อรับข้อมูลจาก Arduino แล้วส่งต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ไปยังเงื่อนไข เอ่อ ส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์แล้ว ถ้าว่าไม่ผ่านมันจะกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Blynk ใหม่ แต่ว่าถ้าเงื่อนไขผ่านมันจะแสดงข้อมูลที่ display ครับ แสดงข้อมูลบนเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็จบการทำงาน เอ่อแผนผังการทำงานของ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก นะครับ ในในส่วนของการแสดงผลของข้อมูล คือเริ่มต้นแล้วก็ส่ง Data มารับข้อมูลจากเซนเซอร์ อี เอส พี ครับ แล้วก็ลงมายังเงื่อนไขมามาตรวจสอบว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าว่าไม่ผ่านก็รอรับข้อมูลจากเซนเซอร์ใหม่นะครับ พอผ่านแล้วก็จะแสดงมายัง Display Homepage ของ Google Sheet นะครับ แล้วก็จะส่งผลข้อมูลไปยังเซ็นเซอร์ อี เอส พี ครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังการประมวลคำสั่ง แล้วส่งไปยัง Data Database นะฮะ แล้วก็ส่งไปยัง Display เพื่อแสดงข้อมูล แล้วก็จบการทำงาน เอ่อ ค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองนะครับ ที่ไม่ทำให้เกิดความอันตราย คือสารมลพิษฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน หนึ่งร้อย ไมครอนนะครับ ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ควรเกิน ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามสาม มิลลิกรัมลูกบาศก์ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งปีนะไม่ควรเกิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิ เอ้ย มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ เอ่อ ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สิบ ไมครอนนะครับ ในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ ไม่ควรเกิน ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไมโครกรัม เอ้ย ขออภัยครับ มิลลิกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เอ่อ ในระยะเวลาหนึ่งปีนะฮะ ไม่ควรเกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไมโครกรัมนะฮะ ต่อลูกบาศก์เมตร ในระยะเวลาหนึ่งปี ไม่ควรเกิน ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรครับ
สถานที่ทำการทดสอบนะครับ ถนนวชิราและถนนชัยมงคล เหตุผลที่ทำการทดสอบสองที่นี้เนื่องจากในตอนเช้าและในตอนเย็นจะมีมีการติดขัดของการจราจรนะครับ
การทดสอบที่วชิรานะครับ เอ่อ บนหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ จะแสดงแบบสองบรรทัด แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ จากวัดอุณหภูมิ วัดความกดอากาศ แล้วก็จะเปลี่ยนไปวัด เอ่อ อีกหน้า จะถัดหน้าไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ จนวน วนมาครบ ก็คือหน้าถัดไปจะเป็น พี เอ็ม หนึ่ง หน้าถัดหน้าต่อไปจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็หน้าต่อไปจะเป็น พี เอ็ม สิบ ครับ เอ่อส่วนค่าที่วัดได้ของวชิรานะครับ เซนจะใช้เซ็นเซอร์ตัวที่สามซึ่งวัดอุณหภูมิได้ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด องศา มีความกดอากาศอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสองจุดหก เฮกโตปาสกาลนะครับ พี เอ็ม หนึ่ง จะเท่ากับ สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สองจุดห้า จะเท่ากับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ เท่ากับเอ่อสามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนการทดสอบที่ชัยมงคลนะครับ จะได้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด องศา ความกดอากาศอยู่ที่ หนึ่งพันเก้า เฮกโตปาสกาลนะครับ เอ่อจะเป็นจะใช้เซ็นเซอร์ตัวที่สองนะครับ ไออุณหภูมิจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง องศา ความกดอากาศอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าจุดสี่ เฮกโตปาสกาลนะฮะ พี เอ็ม หนึ่ง จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สี่เจ็ดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะฮะ ส่วน
ปัญหาและอุปสรรคนะครับ หนึ่ง การทดสอบการวัดค่า เกิดการ delay ของการแสดงผลผ่านจอ แอล ซี ดี เล็กน้อย สอง บางครั้งเซ็นเซอร์ พี เอ็ม เอส ห้าศูนย์ศูนย์สาม มีการส่งข้อมูลที่ผิดเพี้ยน คือข้อมูลที่ได้สูงจนผิดปกติ หรือให้ค่าต่ำมากผิดปกติ เนื่องจากเซ็นเซอร์ทำงานหนักจนเกินไป หากนำอุปกรณ์ไปวางไว้ตามบริเวณซอกมุมหรือจุดอับที่อากาศถ่ายเทได้ยาก จะไม่สามารถทำได้นะครับ สาม การทดลองโดยใช้ WiFi จากมือถือต้องอยู่ในระยะทางที่ใกล้ ข้อเสนอแนะ เครือข่าย WiFi ต้องอยู่ในวงเครือข่ายเดียวกัน ไม่ควรเปลี่ยนเครือข่าย WiFi เนื่องจากข้อมูลจะถูกจำกัดไว้ภายในเครือข่ายเท่านั้น สอง เนื่องจากอุปกรณ์มีการเชื่อมต่อผ่านเครือข่าย WiFi ควรวางอุปกรณ์ในพื้นที่ที่มีสัญญาณ WiFi ที่เสถียรเพื่อความรวดเร็วในการสื่อสารระหว่าง Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก ไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์ครับ กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เข้าไหมวะ